รู้รักภาษาไทย
ตอน กินเป็นแมวดม
อืมเหมียว
ก้าวแต้มทำไมไม่กินล่ะดมอยู่ได้
ฉันจะกินเป็นแมวดม
ก้าวแต้มพูดอะไรก็ไม่รู้ฉันฟังไม่เข้าใจเธอจะกินก็กินสิ
เมื่อกี้เนี้ยฉันได้ยินคุณแม่พี่ก้อยบอกพี่ก้อยว่าพี่ก้อยตัวผอมนิดเดียวเพราะกินเป็นแมวดมฉันจะลองกินเป็นแมวดมบ้างดูซิว่าจะเป็นยังไง
คุณแม่พี่ก้อยเขาพูดเปรียบเทียบกินเป็นแมวดม หมายถึงกินน้อยค่อยๆกิน
ถ้าอาหารอร่อยฉันก็กินเยอะถ้าไม่อร่อยฉันก็แค่ดมดมนะสิ
กินเป็นแมวดม เป็นคำพูดเปรียบเทียบ หมายถึงกินน้อยราวกับไม่ได้กิน
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษา